ไม่มีพื้นฐานแต่อยากพูดฝรั่งเศสได้ต้องเริ่มยังไงดี วิธีที่ หนึ่ง ให้เริ่มจากหนังสือสนทนาฝรั่งเศสลัดทันใจ เล่มนี้ เล่มนี้เป็นฉบับพิมพ์ครั้งที่ สอง เล่มเดิมจะเป็นเล่มนี้นะ ฉบับพิมพ์ครั้งที่ หนึ่ง ซึ่งหมดสต็อกไปเรียบร้อยแล้ว เพราะในหนังสือนี้มีภาษาไทยให้เห็นไหม คุณไม่ต้องเสียเวลาเรียนสะกดคำสิบ หรือ ยี่สิบ ชั่วโมง ไม่ต้องไปเสียเวลาจำคำศัพท์ที่ไม่จำเป็นมากมายนะคะเล่มนี้ราคาแค่ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น แค่มีเล่มนี้คุณเอาไปใช้พูดกับแฟนคุณได้เลย วิธีที่ สอง ถ้าคุณเป็นคนที่มีเวลาว่างไม่เป็นเวลากำหนดเวลาเรียนตายตัวไม่ได้ ไม่อยากเสียเวลาเรียนเยอะ อยากพูดได้เร็ว อยากพูดได้เลย ยาแนะนำคอร์สนี้ คอร์สพูดฝรั่งเศสเป็นเร็วฉบับมือใหม่ เป็นคอร์สที่เรียนผ่านไลฟ์สดใน Facebook แค่ ยี่สิบห้า ชั่วโมงเท่านั้นเอง และไม่ต้องกังวลเลยว่าคุณเรียนผ่านไลฟ์สดแล้วคุณจะพูดฝรั่งเศสไม่ได้ เพราะสำหรับคอร์สนี้ยังมีโปรโมชั่นพิเศษแถมฟรี คอร์สพูดฝรั่งเศสได้แม้ไม่มีคนฝึกด้วย คอร์สนี้คุณสามารถฝึกโต้ตอบผ่านวิดีโอที่ยาทำมาให้เรียนตามบทเรียนในคอร์สได้เลย และแถมฟรีไปเลย หนังสือสนทนาฝรั่งเศสลัดทันใจเล่มนี้ ทั้งหมดนี้ราคา สามหมื่นห้าสิบ บาท ลดเหลือเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น วิธีที่ สาม ถ้าคุณเป็นคนที่อยากพูดฝรั่งเศสได้ เพราะอยากมีอิสระ อยากพึ่งพาตัวเองได้ อยากไปซื้อของ อยากไปเที่ยว อยากไปไหนมาไหนด้วยตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องมีสามีคอยไปช่วยคุยภาษาฝรั่งเศสให้ เบื่อแล้วกับการไปนั่งในกลุ่มเพื่อน หรือครอบครัวของแฟน แล้วคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง เพราะคุณพูดฝรั่งเศสไม่ได้ทำได้แค่นั่งยิ้มนั่งหัวเราะกับเขา หรือแม้กระทั่งว่าคุณเรียนฝรั่งเศสมาแล้วให้แฟนช่วยสอนพูด สอนการบ้าน แต่กลายเป็นว่าต้องทะเลาะกันกับแฟนทุกครั้ง ถ้าคุณเบื่อแล้วกับชีวิตเดิมๆ อยากได้ชีวิตใหม่ อยากมีความสุขกับการใช้ชีวิตที่ต่างประเทศ ยามีคอร์ส private coaching เป็นคอร์สเรียนแบบตัวต่อตัว เรียน สามสิบ ชั่วโมงสำหรับคนที่อยากพูดฝรั่งเศสได้ คอร์สนี้ไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานสำหรับคนที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง วันนี้ยาให้ราคาพิเศษจากปกติ สามหมื่นหกพัน บาท ลดเหลือ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น สนใจทักมาได้ที่ ไลน์ at y s academy ได้เลย แล้วเดี๋ยวยาจะช่วยวางแผนการเรียนและตารางเรียนให้คุณเอง แล้วเจอกันในคลาสนะคะ